ตอนนั้นเนาะเรื่องโควิดเข้ามาครับน้ำแข็งเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องดื่มหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยได้เครื่องทำน้ำแข็งเข้ามาปรับใช้ให้กับร้านก็เลย save ต้นทุนตรงนั้นลงความมั่นใจความปลอดภัยเราก็กล้าการันตีมากขึ้นครับ ครับสวัสดีครับผมบอสจตุรงค์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Fleur นะครับเป็นร้านคาเฟ่ and Eatery อยู่ในเส้นแม่ริมตำบลแม่แรมก็จะเป็นร้านอาหารที่มีคาเฟ่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีทั้งอาหารไทยอาหารอิตาลีนะครับผมแล้วก็จะมีเบเกอรี่นะครับเราก็ทำสดใหม่วันต่อวันจะมีเครื่องดื่มให้บริการนะครับปกติทางร้านจะใช้น้ำแข็งวันละ 3-4 กระสอบถ้าเป็นช่วง high season หรือว่าเป็น long weekend เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-6 กระสอบน้ำแข็งก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเราสั่งน้ำแข็งเกือบทุกวันเลยนะครับก็จะเสียค่าใช้จ่ายจากส่วนนั้นไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับหลังจากที่ติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็งเนี่ยก็รู้สึกว่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการสั่งน้ำแข็งทุกวันนะครับก็ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าเหตุผลเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าของเราที่เข้ามาในร้านครับมีความมั่นใจกับเครื่องดื่มกับน้ำแข็งที่เราบริการซึ่งทุกเครื่องดื่มที่เราใช้ก็คือต้องใช้น้ำแข็งทั้งหมดเลยเราก็อยากสร้างความมั่นใจว่าเครื่องดื่มที่เราเสิร์ฟครับมีความปลอดภัยมีความสะอาดจริงๆใช้งานสะดวกครับง่ายครับเครื่องเป็นระบบ auto อยู่แล้วครับเราก็แค่ตักน้ำแข็งคอยดูหมั่นเช็คทุกเช้าทุกเย็นครับ feedback จากลูกค้าหลายๆท่านก็ประทับใจการบริการครับมีความสะดวกรวดเร็วในการเสิร์ฟเพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเกิดว่าน้ำแข็งหมดใช่ไหมครับเราก็ต้องโทรไปสั่งที่ซัพพลายเออร์แล้วก็กว่าเขาจะมาส่งบางครั้งเนี่ยใช้เวลาเดินทาง 5-10 นาทีแล้วก็หลังจากนั้นที่เราใช้เครื่องใช่ไหมครับออเดอร์ตรงนั้นน่ะก็ตัดปัญหาการ take time ให้ลูกค้ารอนานทำให้ลูกค้าประทับใจในการบริการไวขึ้นตอนนั้นเนาะเรื่องโควิดเข้ามาครับน้ำแข็งเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องดื่มหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยได้เครื่องทำน้ำแข็งเข้ามาปรับใช้ให้กับร้านก็เลย save ต้นทุนตรงนั้นลงความมั่นใจความปลอดภัยเราก็กล้าการันตีมากขึ้นครับ